สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องส.เจริญพัฒนาค่ะ
เอาได้
สวัสดีค่ะ
ถ่ายคลิปแล้วเหรอ
<laughs> ได้แล้ว
ทำไม
ดุนหวยเสร็จแล้ว
ถูกไหม
ไม่ถูกเลยสักใบ
ถูกกิน
ถูกต้องจ้ะ
นอนนอกบ้านกันนะ
<laughs>
เดินสายน้ำมันก่อน
ซื้ออีกเลขมันออกอีกเลขเนาะ
เดินสายน้ำมันนี่ทำไมเข็มขัดเราเป็นอย่างนี้ ใส่ไม่เข้าเข็มขัด มาปิดหรือเปล่าเดี๋ยวไปเอาเข็มขัดใหม่มา ใส่ไม่ได้
ไม่ได้อะ
เออตอนนี้ขัดมันเล็กใช่ไหม เข็มขัดมันเล็กหรือสเปคมันใหญ่ไป
ไปซื้อแบอันใหญ่ไม่มีใช่ไหม
ใส่นี่สิเป็นยังไงรวมไหมถ้ารวม
พอดีแหละ โอ้
โอ้รวมแสดงว่า
รวมโพด
เราต้องตัดหัวมันใหญ่หัวมันบาง
จม
อันนี้เป็นสายน้ำมันไว้แบบพร้อมใช้เลยนะแบบนี้
ใส่น้ำมันอ่ะ พ่อสรุปถังน้ำมัน เอายาวๆแบบนั้นเลย
โอ้ยมันจะได้ทำห่วย
ถามก่อนเลยเนาะที่เอาใหญ่ๆแบบนั้น
ชอบทมๆมัน ก็ ถังน้ำมันเดี๋ยวค่อยทำไหมดูก่อน ถังมันใหญ่เกินนะถังนั้น
มันยาวด้วยไหมกินพื้นที่แต่
เดี๋ยวหาที่วางก่อน <laughs> หาวางถ้าวางไม่ได้ก็ค่อย ทำทางใหม่ดีไหม ถ้าวางได้ก็เอาเลย
มันยาวไปลูกพี่
<laughs> ก็ดีก็ได้ เราเอา ถังนั้นไปใส่เทรลเลอร์ถังเทรลเลอร์มาใส่นี่
เทเลอร์มันสั้นอ่ะ
<laughs> ถังเทรลเลอร์มันถังเล็กเดียว
โอ้
เทรลเลอร์ไปกี่ลิตรเอง
แดดมันส่องมาในกล้อง
พาซีมองชมดิ
โยโย่จวน
โอ้ยยัดไม่ได้
โอ้โนโซ
สายตัวนี้มันแข็งแล้วมันแข็งแล้วมันยัดไม่ได้ คลิปก่อนเราทำอะไรคลิปก่อน
เมื่อวานอ่ะ
ใช่แล้ว
มันทำอะไรวะ ไอ้ขาเขี่ยหรือเปล่า
ขาเคียไปดูพา FC ไปดูสิขาเคียเป็นแบบไหน
ไปนั่งยิ้มอะไรนะ
ที่ลูกบล็อกยังไม่ทันเอามาให้เลย
ฮะ
ลูกบล็อก
อยู่ตรงไหน
อยู่ข้างนู้นนะ
นี่เบอร์อะไร
เอาก็ลูกบล็อกอยู่ข้างนู้นอ่ะ ตัวนี้เมื่อเช้าก็ได้เชื่อมเพิ่มนิดหน่อย วางตรงนี้เลยหัวเครื่อง เชื่อมติดเลย <laughs> ตัวนี้ก็เป็นน็อตฝั่งนี้เป็นน็อต2ตัวแต่ไม่ได้รัด เป็นน็อตมันโผล่มาแค่เสียบไว้
อ่ะเอาใส่ไว้เฉย
กับเครื่องคราวนี้ก็เชื่อมไว้ ถ้าถอดก็ต้องเอาแก๊สตัดเลย
ๆจริงอ่ะ
<laughs> มั้ง
เอ็งเชื่อมติดเลยเหรอยัน
เนาะ
คิดว่าเอ็งใส่น็อตอะ ไม่ได้ดูเนาะตอนเชื่อม ได้ไหมจ๊ะ กู
เข็มขัดมันสั้นเลย
มันน้อยไปอ่ะ
ที่ต้องเก็บเอาเข็มขัดเก่ามาใส่โบ้
ได้ไหม ไม่อยู่อ่ะ
รวมไม่เท่านี้ หมุนอันนี้ต้องหมุนเบาๆด้วย
ไม่งั้นมันเสียนะ
เข็มขัดอะไปหมุนแกรดแกรดแกรดเลยไม่ได้หรอกมันเหมือนมันร้อนแล้วมันรูดปุ๊บเลยมั้ง เวลาเราหมุนเราต้องหมุนช้าๆ
ต้องใจเย็นๆบ่
เพราะว่า เวลาเราหมุนลูกยางเนาะเราหมุนปุ๊บลูกยางมันจะแฟบลงทีนี้ทีนี้ทีนี้ถ้าเราหมุนปุ๊บมันแฟบลงไม่ทันอะ มันแบนไม่ทันแล้วมันก็จะรูด เข็มขัดจะรูดก่อน อันนี้ความคิดส่วนตัวนะเพราะ ปกติซื้อมาเข็มขัดมาใหม่ๆนี่รูดหมดทุกตัวเลย
เพราะว่าเป็นบ่อย
เพราะว่าเป็นบ่อยรัดเอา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 รูดหมด รัดจะช้าเรื่อยๆไม่รูดนะส่วนมากไม่รูดนะ แล้วก็ยังไม่เคยเจอรูดด้วย เดี๋ยวดูอันนี้แหละอันนี้สายเก่ามันจะรูดไหม ร้อน
วันนี้อากาศร้อนมาก ตอนหนาวเมื่อกี้ก็หนาวอยู่เนาะ ตั้งใจตั้งใจ
แบนแล้ว
ได้ไหม
ได้
เราไปยิ่งแต่ไปรัดแต่มันก็ยิ่งนั่น ถ้ามันอยู่แล้วก็พอแล้ว
รัดเพิ่มอีกแน่นๆเลย นี่อย่างเงี้ยนี่สายมันใหม่สายมันอ่อนไงรัดง่าย
ไอ้พวกเนี้ย ถ้าสายเก่ามันจะแข็ง
แข็งแล้ว สายเก่านี่จะแข็งกัน ต้องตัดต้องตัดต้องตัด เอาเลยตัดเลย ง่ายดี ตัดแล้วก็ต้องเอาฝุ่นเอาอะไรออกให้หมดเลย โอ้กระเดาเลย
ดูเหงื่อดิ
ร้อนร้อน เอาฝุ่นออกก่อน เอาเข็มขัดให้หน่อยเจ๊เขียว
เข็มขัดตัวน้อย
อยู่แต่ต้องทำท่อกลับก่อน ท่อร่วม
ไหนตรงไหน
ทำท่อร่วมตรงนี้เนี่ย
อ๋อใส่
แล้วก็ให้มันกลับ ไปวนไปหาออย แล้วก็มาเข้าถังเส้นนี้เส้นแต่มันเส้นมันเล็กไปเนี่ย ตามจริงผมก็อยากได้เส้นใหญ่นะแต่สภาพออยมันได้แค่นั้น
<laughs>
<laughs> อันนี้ก็ตามเนื้องานเลย
มันก็
<laughs> ได้แค่นี้ครับท่านผู้ชม จะติจะอะไรผมก็ไม่ว่าครับ <laughs> เพราะมันได้แค่นี้จริงๆ
<laughs>
ผมมีปัญญาได้แค่นี้แหละ
น้อมรับคำติใช่
ยอมรับคำติครับ
<laughs>
จะว่าผ่านไม่ผ่านอันนี้ก็แล้วแต่เพราะมันได้แค่นี้แหละพี่น้อง ไม่ได้ซื้อใหม่เนาะ
จ้ะ ได้ไหมนะ แน่นแท้
วันนี้ไม่รู้จะได้ฟังเสียงไหมอาจจะได้ฟังนะครับเสียงเนี่ย
เดี๋ยวเราลุ้นกันอีกที เหมือนลุ้นหวย
<laughs> น่าจะได้ติดเครื่องลองปั่นตู้ดูสักหน่อยแค่นั้นเลยนะครับแต่คอนี่ผมยังไม่ทันได้เดินระบบนะครับ ยังไม่ทันเสร็จเลยครับคอเนี่ย
<laughs> คอมันเหลืออะไรมั้งพ่อ
คอเหลือแต่เดินระบบหมุนพวกสายพงสายพานพวก
โอ้ยไอ้ฝั่งนี้ใช่ไหม นั่นแหละ
โซ่อะ
อืม
โอเค น่าจะไม่ติด สายนี่นะมั้ง สายนี้ต้องติดตรงนี้ ไอเขาเรียกว่า ตัวไว้มัดเชือกอะตัวมัดเชือกอะ ตัวที่ไว้รีดเชือก สาย ไม่ก็ใส่ฝั่งนี้ก็ได้ให้มันทะลุเข้านี่มานี่ งั้นวิ่งมานี่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ได้เหมือนกัน มันจะได้ก่อนอนาคตยี่ <laughs> ตอนนี้เราก็ใส่ก่อนเลย แต่ชุดมัดนี่เราลองนะ
ใช่แล้ว
ผมลองหมุนดูแล้วครับลองยกให้กระสวยมันทำงานอะไรเรียบร้อยแล้วมันไม่ชนนะครับ
ปกติเหมือนเดิม
ปกติถ้าเกิดว่ามันผิดเพี้ยนอะไรตำแหน่งเนี่ยคือ เบรกมันจะทำงานเนาะ เหมือนกับตอนที่ลุงใส่ท
ตัว safety ไง เออี่ลุงแกเรียกว่า
นา
safety อ่ะมันจะทำงาน
เบรก safety มันอีกอย่างหนึ่ง
ไม่นั่นแหละแต่แกบอกว่ามันไอ้นั่นนั่นแหละมันจะ
มันจะทำงานมันจะดันไอ้ตัวนั้นไม่ให้หมุนเลย
นั่นแหละ มันจะเหมือนแค่ว่ามันจะ save มันจะไม่ให้มันทำงานอะไรไม่รู้แกว่าอย่างนี้
มันจะชนเลยตัวล็อกอ่ะ
มันจะล็อกอัตโนมัติ แต่มันก็ไม่ชนนะเมื่อวานมันก็วิ่งปกติ
ปกติ ตอนนี้ วันนี้ก็ปั๊มคอก็ต่อนะครับ แล้วก็ไปหา control กระบอก control กระบอก control เอ้ยพูดไม่ชัดเลยละ control ก็ต่อแล้วต่อไปหากระบอกแล้วแล้วก็สายน้ำมันจากปั๊มยกคอก็ต่อไปหา control แล้ว อันนี้เดี๋ยวจะต่อตรงก่อน
ต่อตรง test ก่อนเนาะ ลองก่อน
ต่อตรงก่อนเพราะว่า มันไม่มีตัวจับกรอง มันไม่มีขาจับกรองเลย
เราลองก่อนเราค่อยทำ
ไม่รู้สายกลับมันจะดีไหมเนี่ยมันจะทนไหม มันจะ พุ่งตรงไหน ยากนะพี่น้อง FC เดี๋ยวค่อยมารัดเพิ่ม เดี๋ยวมันสีรูด
<laughs>
หาที่เหยียบลง <laughs> เลือดไข่แตกเลยนะเนี่ย ไปซ้าย ตรงนี้ก่อน ไหน
อะไร
เจเลื่อน
ฮะ
เจเลื่อนเอา สายไหนดี
ได้บ่จ้า
ใน
ในยังก็
ไอ้ นั่นน่ะ
ฮะ
เข็มขัดอีกตัวนึงอ่ะ
อันไหนยังไม่ได้เอาออกมาเลย
โอ้ดีนี่ ต้องไปต่อไง
ป้าดาว มาแล้วไม่ทันแล้ว
เชี่ย
5 โมงแล้วเนอะ5:06แล้ว ได้ไหม
ได้อยู่ โอเค ในใกล้ๆแล้วพี่
อยู่นี่จ้าอ้าวแล้วนี่อ่ะอันนี้อันใหญ่ นี่บอกคาเคียที่เปลี่ยนใหม่เมื่อคืน หมุนให้ดูหน่อยดิยัน อยู่ข้างบนถ้าได้เปรียบ ใส่สองเนาะ
ใส่สอง
ก็ไอตัวนี้ อ๋อมันมองไม่เห็นนะมันอยู่ข้างในเลยอะ อันนี้ต้องหมุนให้ดู ต้องหมุนโชว์อะไรยัน
สายเก่าได้เสียมันรูด
ตั้งใจตั้งใจ
แค่นี้ก่อน เอาเข้าไปในก่อน ว้าว
เจ็บ แข็งแข็งซ้ายเขา
เจอเรื่อง
บอกเขานะ
เจอเรื่องไปไหน
ไม่มีนะข้างบน
เฮ้ยไปไหนวะ หากินเจอเรื่อง
เสียง
เสียงสาวเสียงสาว
น่าจะไม่เข้า
โอ้ ตัวนี้หมุน น้ำมันมันจะซึมไหมเนี่ย
ใส่ขาวๆนั่นนะ
โอเค
ซึมไหม
กลัวมันจะซึมตัวเนี้ย เนี่ยดูสินะ
อ๋อตรงนั้นนะ มันหลวมๆใช่ไหม ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ